เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะกลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะผมกับ Syni Verse ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกมเจ็ดบาปนั่นเองแล้วก็วันนี้นะครับเป็นคลิปสุดพิเศษอีกเช่นเคยครับนั่นก็คือเรานะครับถึงยอด subscribe ที่ สองพัน แล้วครับผมโอ้โหขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะฮะที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับผมและตอนนี้นะฮะผมก็ไม่รอช้าที่จะมาทำคลิปอลังๆอีกครั้งหนึ่งนะนั่นก็คือ สุ่มตัวร่างไร้เทียมทาน The One Escanor นั่นเองนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมกับตัวแรกนะฮะ เอส อาร์ เอ พี พิทักษ์คาเมรานั่นเองนะครับผมอ่าล่ะเราไม่รอช้าไปต่อเลยดีกว่านะครับ ดาวประกายเต็มท้องฟ้า โอ้ยกายร่างอีกต่างหากสะบัดไหมเอ้ยสะบัดโต้ตอบด้วยนะครับผมจังหวะนี้ทุกคนน่าจะเดากันออกนะครับว่า น่าจะมี เอส เอส อาร์ อย่างน้อยนะครับสองตัวขึ้นเป็นแน่นอนนะครับผม เอาละ มาดูกัน มาดูกัน เอาไป กินนี่จะหน้าแหกหรือเปล่าแต่มีดวงอาทิตย์นะ มีดวงอาทิตย์นะ เฮ้ย ไอโยมาครับโหแน่นอน เดอะวันมาแน่เดอะวันมา นี่เขาโชว์ท่าหล่อไปทีเออระเบิดโอ้โหนิวเคลียร์ไปที เรียบร้อย สามตัวเปล่าสามตัวเอ้ยโอ้สองตัวครับสองตัวอย่างน้อยยังดีนะครับอ่านี่นะผมนั่นคือเผ่านางฟ้าอลิซาเบธนะครับ ถือว่าเป็นตัวอีเวนต์เลยที่ก็ว่าได้นะครับผมจากอีเวนต์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ The One ว่าโอ้ไม่ใช่นะผมนั่นคือ เซดิสแห่งความศรัทธานั่นเองนะครับคนนี้นะครับก็คือน้องของมาริโอดัสนั่นเองครับผมว่าที่ของ เผ่าปีศาจเอ้ยราชาเผ่าปีศาจคนต่อไปนะครับผมต่อไปคือตัวอะไร อือหือโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี รุ้งอีกแล้วเอสคานอหรือเปล่า The One แน่ เฮ้ยเอสคานอโอ้โหแต่เอสคานอจริงครับแต่เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เอสคานอนะครับ
Nope.
เรียบร้อยเลยเป็นเอสคานอสีแดงนะครับเราต้องการสีฟ้าแต่ไม่เป็นไรครับผม เอาละฮะ มาอยู่กับ การรีวิวท่ากันเลยดีกว่านะครับผม จากท่านะครับ เริ่มจากท่าแรกเลยนั่นคือซูเปอร์โนวานะครับผมหนึ่งดาวนะครับสร้าง damage แก่ศัตรู สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งรายครับแล้วก็สองดาวนะฮะสร้าง damage สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งรายครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสามดาวนะครับผมจะสร้าง damage ถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูหนึ่งรายเลยทีเดียว เอาละครับมาดูกัน นี่ นี่ ครับ ซูเปอร์ โนวา นี่เป็นไงล่ะเสียงเข้ามาเป็นอย่างนี้นะฮะเสียงเข้ามาแบบอากนะครับ อ่ะแล้วก็ท่าที่สองนะครับผม Super Slash นะฮะสร้าง damage แก่ศัตรูนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งลายและบวกประจันบานนะครับผมประจันบานคือการสร้าง damage เพิ่มเติม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของตนเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งดาวนะครับจะสร้าง damage ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมสองดาวจะสร้าง damage ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูนั้นแล้วก็บวกประจันบานเหมือนเดิมนะฮะส่วนสามดาวก็คือสร้าง damage ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกประจันบานนั่นเองนะครับผม เอาละมาต่อที่ ulti นะครับผม ulti นะครับดาบศักดิ์สิทธิ์ของเอสคานอร์นะครับผมสร้าง damage ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายบวกการสร้าง damage เพิ่มเติมคือมอดไหม้ครับผมมอดไหม้คืออะไรมอดไหม้คือการสร้าง damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของ damage แบบสุ่มนะครับคือพอเอสคานอร์นะครับใช้ ulti ไปแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันน่ะ จะสร้าง damage แบบสุ่มคือมอดไหม้เนี่ย ด้วย damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูหนึ่งรายครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อืม นี่ตุ้มโอ้โหโอ้โหกระแทกเท้านะครับ นี่แค่ผ่านะครับเนี่ยแค่ผ่าแล้วเกิดฟันเป็นขนาดนี้โอ้โหเรียบร้อย ตายไหมโอ้โหเดี้ยงครับเดี้ยง และนี่ก็คือการสร้างเป็นแบบสุ่มคือนี่คือมอดไหม้เป็นไงครับ เอาละครับผม แล้วต่อมานะครับนั่นคือเอกลักษณ์ของเขานะครับผมเอกลักษณ์ก็คือ The One นะครับเมื่อเริ่ม turn ของพวกพ้องจะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มเติม stat ทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ครับและเมื่อครบสามอันก็จะถอนเอฟเฟกต์ debuff และมอบเอฟเฟกต์คุ้มกัน debuff เป็นเวลาหนึ่ง turn หลังจากนั้นเมื่อเริ่ม turn ของพวกพ้องจะลดลงหนึ่งอันนะครับผมเมื่อเหลือหนึ่งอันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองครับหรือก็คือมันก็จะ rerun ไปเรื่อยนะครับเมื่อครบปุ๊บมันก็จะถอนเอฟเฟกต์แล้วก็พอมันลดลงมันเหลือเรื่อยๆปุ๊บเขาก็จะเป็นการเริ่ม rerun ใหม่อีกรอบนึงนะครับสำหรับ เอกลักษณ์ The One ของ เอสคานอร์ นะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะการรีวิวตัวละครนะก็จบลงในเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมถ้าเกิดใครนะฮะยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะก็สามารถไปดูกันที่ที่ช่อง Syni Verse นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครนะฮะยังไม่ได้กดติดตามแฟนเพจ Syni Verse นะครับก็อย่าลืมไปกดนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดติดตามข่าวดีๆข่าวเกมหรือแม้แต่ข่าว VTuber นั่นเองนะครับเพราะว่า Syni Verse นะครับกำลังจะเปิดโปรเจกต์ลับๆนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามดูนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้ผมต่อไปนะผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะที่ทำให้ผมนะก้าวมาอยู่ที่ สองพัน subscribe ได้แล้วนะครับผม See you later ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ